เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมทั้งวันทั้งคืน ผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลย นั่นก็คือ UGPHONE เป็น cloud phone นะครับ เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่ง ใครอยากฟาร์มชิลๆออกมาดูหนังฟังเพลง YouTube เหมือนเปิดคอมไว้ที่บ้าน UGPHONE แค่วันละ แปด บาทประหยัดค่าไฟด้วย โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยรับเพชรอีก สี่แปดแปด หรือจะเอาไปลดอีก สามสิบห้า บาทก็ได้ T T I C C C หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย ม้ากี่ล้านว่าหลายๆคนก็สนใจเนาะม้าจิ๊กซอว์ดาวเหนือเนี่ย มันสูตรเดิมเหมือน collab รอบที่แล้ว collab slime ครั้งที่สองที่จะมีให้ต่อจิ๊กซอว์ต่อ dragon ตอนนั้นก็ตัวละเป็นแสนเกือบๆอะถ้าจำไม่ผิดอะจิ๊กซอว์ของเวล่ามังกร Storm Dragon เนี่ย slime อันนี้นะฮะม้าตัวนี้นะครับ speed เจ็ด collab ของลิบัตดาวเหนือจิ๊กซอว์เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดเลยนะ หนึ่งพัน จิ๊กเพื่อที่จะเอาม้าจิ๊กซอว์ได้จากไหนบ้าง เติมอย่างเดียวครับ เติมตรงไหน Collection Pack ตรงนี้ฮะ แล้วก็ไปที่สมบัติดาวเหนือ แล้วก็ไปทางขวาสุด เราจะเจออั่งเปาฮะ แล้วก็กดเข้าไปดูครับ มันจะมีจิ๊กซอว์อยู่ในนี้ สิบ อัน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาแบบ Basic Minimum Rate เลย สมมุติเราได้แค่ สิบ อันตลอดจากการเปิด ฉะนั้นเนี่ย ตกอันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตีเป็นเลขกลมๆ ถ้าเติมกันร้านก็ได้ถูกกว่านี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง จิก ใช้พันจิกแสนห้ามาแบบ maximum ต่ำกว่านี้ได้ไหม ได้ ถ้าคุณเปิดแล้วมันได้เยอะกว่า สิบ อันนะ ทีนี้มันก็จะมีเติมจากตรงนี้ เพลงกล้าหาญตรงเนี้ยเติมทั้งหมด สี่แสน ได้ แปดสิบ จิก คุ้มไหม สี่แสนแปดสิบ จิก ถ้าจะเอาแค่ไม้จริงๆนะ ไม่สนอะไรพวกนี้นะ ถ้าจะเอาแค่ไม้จริงๆ เติมตรงนี้ไม่คุ้มนะ เพราะว่าจ่าย สี่แสน เพชรเนี่ย ประมาณ แปด แพ็คคูณ สามพัน สองหมื่นสี่ หาร แปดสิบ ตกจิกละ สามร้อย บาท ถ้าจะเอาคำนวณแค่จิกอย่างเดียวนะ จิกที่ได้กับเงินที่จ่าย เมื่อกี้จิกละเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม ก็เท่าหนึ่งอะ เท่าหนึ่ง แต่ได้ costume ได้หลงได้เหรียญมาหมุนเกลือหน่อย อะไรประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าจะเอาแค่ไม้อย่างเดียว Collection Pack คือคำตอบ วันละสิบ ก็คือวันละหมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นห้า เจ็ดพัน แสนห้าพัน แต่ทีเนี้ยมันอยู่แค่ถึงวันที่สิบห้านะฮะ ฉะนั้นหลังจากวันที่สิบห้ามันจะจบหมด คุณจะต้องรอดูว่าไอ้แพ็ค collab ดาวเหนือครั้งที่สองเนี่ยมันจะขายยังไงนะครับ ถ้าดวงคุณเกลือแล้วเปิดได้แค่สิบ สิบ สิบเนี่ย เจ็ดวันมันได้แค่เจ็ดร้อยนะ ขาดสามร้อยนะครับ เออ ยังขาดนะ ซื้อมีตังค์ใช่ว่าจะได้นะม้าเนี่ย ต้องรอดูวันที่ยี่สิบหกอีก แพ็คต่อไปอะรอบที่สองอะแพ็คอะดูซิว่ามันจะขายจิกยังไง แต่ผมว่าน่าจะเท่าๆเดิมนะมั้งนะครับ ประมาณนี้ โอเคเขาแสนห้าตัวหนึ่งแบบ maximum rate เผลอๆอาจจะได้ถูกกว่านี้ก็ตัวละแสนอยู่ดีนะ ม้าตัวนี้นะ โอ้โห อาชาตัวนี้ เมื่อคุณได้ลองขี่ คุณไม่อยากจะลงอ่าฉายาฉายา เออเพราะลงไม่ได้ขึ้นหลังม้าแล้ว เกี่ยว โอเคส่วน Kingdom Pass นะครับ สี่แปดแปดแปด ได้เลเวลแปดสิบไหมทำทุกวันทำ quest ทุกอย่าง ผมตอบอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบสั้นๆกระชับเพราะว่าอันนี้จะเป็นคลิปม้าอย่างเดียว คุณพยายามรีให้ได้ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบนะ quest รายวัน ให้ได้วันละร้อยตรงเนี้ยถ้าได้ยี่สิบเกลือนะ ยี่สิบเยอะคือเกลือ มันจะเหมือนกับ collab One Punch Man ถ้าผมจำไม่ผิด เออ อันเนี้ยที่จะต้องรี quest รายวันด้วยเพื่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่ายี่สิบนะถ้าไม่ได้คุณจะได้ เลเวลแปดสิบค่อนข้างจะยากนะครับเออแต่ซื้อเพิ่มเอาถ้ามันขาดนิดขาดหน่อยอ่ะผมว่าขาดไม่เยอะหรอก ไม่กี่เลเวลก็เลเวลละพันสองเพชรฟ้าเออก็ซื้อได้อยู่นะประมาณนี้เอามาถามใน stream แล้วกัน โอเค จบเรื่องม้า